ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางหวยลาวของวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเดือนสามครับปีหกห้านะครับผมก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยกดแจ้งเตือนในแอดด้วยนะครับผมแอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านครับผมก็ที่ผ่านมาท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมไม่มีอะไรมากมายครับช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะครับแอดไลน์ครับสถานตรงนี้ครับมีกลุ่มครับมีกลุ่มครับ ส่วนใหญ่ครับบางท่านก็สอบถามเข้ามาแอดไม่ทำครับผมก็ทำมั่งไม่ทำมั่งครับส่วนใหญ่ก็ทำลงกลุ่มครับผมสนใจเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมในกลุ่มแต่ครับทุกวันนะครับสนใจเข้ามาทักเข้ามาถามกันเลยครับแอดไลน์ตรงนี้เลยครับผมสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์เข้ามาเลยครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับมาดูครับมีเลขอะไรกันบ้างครับผม ก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับผมแอดก็ขอบคุณนะครับ มาณที่นี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมชุดเด่นชุดรองครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับผม ชุดสองตัวนะครับ ท้ายคลิปก็จะเน้นให้ท่านติดตามเคยนะครับผม กับสูตรกำลังวันนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็คือกำลังใจนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม ช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้าสนามตรงนี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับ ต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับไม่ เสียหายอะไรครับผมสนใจแบบไหนก็ลองเข้ามาสอบถามกันดูครับผม แอดให้เป็นแนวทางนะครับ ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับผมชุดสองตัวสามตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับ ของวันศุกร์นี้นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับแอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดแอดจะให้นะครับ สามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกับศึกกำลังวันนะครับผมแนวทางเวลาครับของวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเดือนสามครับปีหกห้านะครับผมครับช่องทางติดต่อกันตรงนี้นะครับแอดไลน์สถานตรงนี้ครับมีกลุ่มครับผมสนใจเข้ามาสอบถามก็ลองแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูครับตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้นะครับแอดให้เป็นแนวทางสำหรับท้ายคลิปนี้ค่ะตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ